โอเค ตอนนี้ก็อยู่ใน YouTube ไปที่เรียบร้อยแล้ว อย่างแรกก็เสียบแฟลชไดรฟ์ จากนั้น กด Windows ขึ้นมา เพื่อที่เปลี่ยนแบบรวดเร็วก็ได้ จากนั้นเนี่ยผมก็เอาไอ้พวกนี้ออกไปแป๊บหนึ่ง จากนั้น ให้ทำการ กดเปิดเครื่อง คือไอ้ไอ้เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวขอเน้นๆแป๊บ เน้นๆก่อน กดเปิดเครื่องนะ <coughs> กด เอฟ สิบสอง บางลูกก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะ แต่ผมเป็นกด เอฟ สิบสอง เข้าหน้านี้ปุ๊บ ให้การเลือกเลือก เลือกแฟลชไดรฟ์ที่บูตกด Enter จากนั้นก็รอแป๊บ เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนนะ ตั้งกล้องแบบสูงๆก่อน เผื่อให้มันมองเห็นแบบ ได้ง่าย โอเค ทีนี้ก็รอมัน กระพริบกระพริบ เนี่ย โอ้ยแสบคอ อันนี้มิโตผมเหมือนปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันจอฟ้าใช่จอฟ้าหลายรอบแล้วผมก็เลยจับลง Windows ใหม่เลย นั่นผมขอขยับฝั่งแป๊บเปลี่ยนฝั่ง ใช้ ตั้งก็ผิดฝั่ง โอ้ โอเคตอนนี้ก็เข้าหน้าม่วงละ เลือกภาษาไทย ภาษาไทย กด next กด install now คลิปจริงๆเรียกสปีดนิดนึงเลยนะเพราะว่ามันใช้เวลานาน โอ้ย เออแล้ว Windows Pro เนาะเพราะว่า คือส่วนตัวผมชอบใช้ Windows Pro นะ แล้วก็กด next มันต้องลงตัว N ไม่ต้องลงตัว N นะ โอ้ย กดนี่ไป กด next custom install เฮ้ย มีหลาย partition จังวะ กดออกให้หมด เอาออกให้หมด หนึ่งจิกตึ๊บตึ๊บเอาออกให้หมด เหลือแค่นี้ แล้วก็กด next ไปเลย ไป เร่ง speed มาเรียนรู้อย่างหนึ่งแล้วครับก็คือ ถ้าจะลง Windows ใหม่ครับผมผมแนะนำให้ลงเองหรือที่ร้านที่เชื่อถือนะ ถ้าเป็นบางประมาณประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีบางร้านใช้ Windows เถื่อน นี่นี่ต้องระวังกันด้วย อันเนี้ยผมเตือนไว้ลงเองหรือร้านที่เชื่อถือน่าจะดีกว่า ผมแนะนำให้เป็น Windows แท้ เพราะว่า คือ มันจะดีกว่า แล้วก็ activate key ได้ ใช้คีย์แท้ไปเลย อันนี้ผมแนะนำใช้คีย์แท้ โอเค เร่งต่อไปล้างจานข้างบนแป๊บนึง โอ้ยไม่ต้องล้างละ แบบถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ อุ๊ย ให้ทำการรีบถอดไฟไดมันจะ restart now เดี๋ยวเราสิ finish แล้ว restart now ถอดแล้วนะ นี่ ถอดแล้ว มาจัดมืดๆนิดหนึ่งโอเค อันนี้นานนิดนึง เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมไป stop โอเค แล้วผมเร่ง speed เลย อันนี้คือที่จริง อย่าให้คอมดับหรือไฟกระชากหรือไฟดับ ไม่งั้น Windows จะเข้าสู่หน้า Windows ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำไฟตก ต้องมีไฟสำรองอีกด้วย โอเค เร่งกันต่อ ขอล้างจานแป๊บนึงนะเพราะว่าผมจะ stop คลิปไว้แล้วก็ ตัดคลิปไว้แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวก่อน ประมาณห้านาทีประมาณหนึ่งนาที ไม่รู้กี่นาทีเพิ่งไปล้างจานมาเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวแบตมันจะหมด อ่าภาษาไทยนะ อยากไทยโอ้เจ็บหัวเข่า โอเค basic อันนี้ขั้น basic ยู เอส Add Layout เดี๋ยววันหลังผมจะเอามา เดี๋ยวผมจะหาวิธีลง Windows สิบเอ็ด ให้แต่ว่าตอนนี้เครื่องมันไม่รองรับ อินเทอร์เน็ต อันนี้ความจำเป็นอยู่ โอ้ยเจ็บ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  อ่ากด next เนี่ยเน็ตผมอยู่ข้างบนนู่นเนี่ยไหม เนี่ยอยู่ข้างบนนั่นน่ะเนี่ยอยู่ข้างบนนั่นน่ะ โอเค อันนี้ก็มันก็มันโหลดนิดนึงหน่อย ในนี้มันต้องเล่นสปีดละ จบ จบ ฮัลโหลกล้องบังเฉย เมื่อกี้บังกล้องนะ อันนี้ผมฟังที่ผมอัดเกมนี่ นี่ผมฟัง ประมาณนี้นะ เอาไว้สำหรับอัดเกม โดยเฉพาะเลย ซื้อมากี่บาทไม่รู้ว่าผมจำไม่ค่อยได้หรอก คือจริงๆแบบนี้มันก็ราคาเป็นพันนึงอะไอ้พวก gaming เนี่ย เป็นพันหนึ่งเลยนะ บอกเลยที่โคตรแพง ใช่ ดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ ส่วนใหญ่พวกผู้หญิงใช้หูฟังหูแมวกันนะ แต่ไม่ผมอยากได้ไง ก็เลยไปซื้อมาเลย คือผมไม่ค่อยรักษาเท่าไหร่นะ ผมชอบเองแบบรักษาความสะอาด นะ เวลาถ้าคอมเป็นฝุ่นเมื่อไหร่ผมก็จะปัดให้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมเอาบอร์ดนี้มา อ่า เครื่อง restart ละ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูบอร์ดตัวนี้ นี่ตัวนี้ ไอ้บอร์ดตัวนี้เลย มีฝุ่นเยอะมากเลย อันนี้บอร์ดนะ ตัวนี้ก็คือ เอฟ ไอ นะ เป็นของรุ่นเก่า คือแบบคาร์บอนนี่คือแบบมันมีเยอะ แล้วก็เปิดไม่ติด ใส่ คือมันก็ใช้ได้เลย แต่มันเปิดไม่ติด เฉยๆ เอาไปเก็บก่อน อ่า ซึ่งไอตัวแฟลชไดรฟ์นี้ผม อ่า ซึ่ง มันก็พอใช้ได้แหละ แต่ว่า ก็คือแบบ ผมจะใช้ลง Windows จริงๆนะผม อีกอีกตัวหนึ่งก็ เป็นตัวนี้ สีเขียวนี้ เอาไว้ backup ข้อมูล อีกตัวก็ อีกตัวหนึ่งก็ผมให้พี่สาวผมไปแล้วอ่ะ เป็น Windows สิบเอ็ด อ่ะ ผมให้พี่สาวผมไปแล้วอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นแรมโน้ตบุ๊ก คือจริงอีกตัวหนึ่งเป็น Windows สิบเอ็ด นะ แต่ว่าผมให้พี่สาวไปทำงานพวกมหาลัยเฉยๆ ไอตัวนั้นมันพื้นที่ใหญ่กว่าไฟได้ตัว สองตัวนี้อีก อ่ามาละ ถ้าจะป้องกันแสงสีฟ้าผมแนะนำใส่แว่นกรองแสงด้วยนะ ถ้าอยู่ที่มืดอย่างนี้ผมไม่แนะนำ อ่านี่ ไม่ต้องเลือกข้างล่างนะ ให้เลือกข้างบน next อันนี้ไอ้ Microsoft ไอ้นี่นี่ ผมไม่ต้องการแล้วกัน ผมไม่ต้องการมัน ชื่ออะไรดีนะ เอาไปอืม ฮานามิ โดยปกติผมใช้ชื่อฮานามิ นี่เห็นไหม ฮานามิ next ไอ้ password password ไม่ต้อง ไม่จำเป็น อ่าฮะ อันนี้ก็ แล้วแต่คนจะใช้นะ Service แต่ผมแนะนำให้เปิดหมดดีกว่า ปิดก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เปิด อันนี้ เกม Family ไม่ต้อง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 เก็บพอละ ครอบครัว ครอบครัว ไม่ถึงพ่อและแม่นั่นเหรอ Family หน้านี้ไม่ค่อยจำเป็นอ่ะ กด skip คือคลิปใน TikTok ผมมันผมก็เลือกเกม ไอ้เครื่อง อ่า มาละ Hi คือเขาผมชอบเล่นมุกนี้นะ การตอนลงลง Windows อ่ะ Hi <laughs> คือแบบมันเหมือนทักทายเราอ่ะ อ่าหน้านี้ห้ามปิดคอม มีนี่ด้วย นี่ การ์ด Wi-Fi อาจจะมองไม่เห็นผมไปเปิดไฟแป๊บ นี่การ์ด Wi-Fi นี่เห็นไหม ประมาณนี้ อันนี้สั่งประกอบเองนะ ให้พ่อประกอบให้เลย อ่า โคตรชำนาญพ่ออ่ะ นี่ การ์ด Wi-Fi อันนี้แรม ดี ดี อาร์ สอง แรม คือจริง ดี ดี อาร์ สอง มันไม่มีใครมีไม่มีใครใช้แล้วนะ ผมใช้ ดี ดี อาร์ สาม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ดี ดี อาร์ สาม เหมือนกัน เฮ้ย ดี ดี อาร์ สาม แปดจิก แต่ใช้ไม่ได้ อีกตอนนึงอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ เออ อ่า นี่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  มันหัก ดู นี่ มันหัก ผมทิ้งแล้วนะ ไอ้บอร์ดนั่นน่ะ แล้วก็มีตัวไฟความวัดไฟ คือมันก็ใช้ไม่ได้แล้วเลย แล้วก็ นี่ เอาไว้ตกแต่ง คือปกติผมวางไว้ตรงนี้ ตรงเนี้ย วางไว้ตรงเนี้ย โอเค ต้องเคลียร์โต๊ะคอมอีกใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เจ้านี่ ทุกคนอาจจะรู้จักแล้วแหละ ว่ามันคือชิปการ์ด Roblox ใช่ผมซื้อมาเติม อ่า ฮะ แกก็ใช้ไปแล้วนะ นี่ผมจะปิดโค้ดไว้ลืมปิดลืมปิดโค้ด นี่ คือจริงมันก็ ถ้าใช้แล้วใช้เลย เอาแจกก็ได้นะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว มีอะไรอีกไหม เฮ้ย ระวังมันยากเหลือเกิน แล้วก็มีแบตเตอรี่ อันนี้อันตราย อย่าเล่นอย่าเล่น มีนี่ด้วย นี่ เจ้า ดี วี ดี เนาะ พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลย เฮ้ย แป๊บหนึ่ง ผมโปเกล้ม อ่า ฮะ ก็ stop the service right การลงวิดีโอใหม่นี่คือแบบ อ่าฮะ อุ้ยอุ้ยเช็คก่อน เดี๋ยวผมขอตั้ง หน้าจอมันดูเหมือนเล็กเกินไปอ่ะ โอ้ยไม่ค่อยสบาย คือแบบ ตอนเช้าไอนะ โอเค ขอรอคลิป เดี๋ยวดูการ์ดจอ การ์ดจอยังไม่มี หนึ่งเฮิร์ตซ์โอ้โหหนึ่งเฮิร์ตซ์ดูภาพฉีกเลยนั่นน่ะ ภาพฉีก เนี่ย ภาพฉีก หนึ่งเฮิร์ตซ์โอ้โห เออ โอเค โอ้ เอาข้อมูลมา driver การ์ดจอมันก็ <coughs> ไอไออีกละ อ่า driver การ์ดจอ อุ้ย driver การ์ดจอ what the fuck เดี๋ยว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 อะไรอ่ะ เฮ้ย อี เอฟ ไอ what what อี เอฟ ไอ มาจากไหน อ่า save ไหมครับ อือฮึ เหม็นควันอะไรวะไม่เหม็นชิบหายเลย เพราะคนอาจจะไม่เหม็นกันนะ แต่ผมนี่เหม็น อ่า ไอ เอ บี ไอ เก้า สัตว์ save ไหม โอ้ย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 พี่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  shortcut save and download อ่า on X document ผมลืมแยกไฟล์นะจริงๆผมลืมแยกไฟล์ โอเค What the fuck อะไรนั่นน่ะ จึ๊บจึ๊บ ดูดิ อ้าว ค้าง มีไอ้ ไดอีมาจากไหนไม่รู้อ่ะ วันที่ก็เยอะเยอะอยู่ พอมีไอ้ไอ้เอานี่กับไอ้ซีฟพวกนี้ โอ้ยค้างละ มันต้อง backup ข้อมูลอ่ะ คือถ้าไม่แอป backup นะ ตาย ไม่อย่าค้างสิ อ้าว ค้างไปแล้ว ค้างไปแล้ว ค้างทำไม เอ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เด็กบางส่วน select มา select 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 เฮ้ย shortcut shortcut นี่ เดี๋ยวบังแป๊บ โอเค shortcut อยู่ในเพน โอเค เฮ้ย แม่ค้าไม่มี save เดี๋ยวก่อน จีเนี่ย save อะ เอว เออเรื่องหา เออเรื่องหาอะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าเออเลย อย่าเออเลยสิเฮ้ยพี่ เอาอีกละ ไอ้ก้าวน่ะ พี่ พี่ เอาอีกละ นั่นไงอีกละ โอเค เก็บไว้ในดาวน์โหลด เนี่ยค้างละ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ผมจัดการเองนะผมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ผมขอลากันก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปไหนมีคอนเทนต์อะไรอีก ทักมาคอมเมนต์ผมได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า <coughs> ไป